สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเชฟนัทนะครับ เชฟนัทนี่ก็มีประสบการณ์มากมายผ่านมาแล้วทั้ง ลองบีชลาเดอฟอง โพไซดอน ที่ใหญ่ๆหลายๆที่ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้าวผัดนะครับ อาจารย์นัทคิดยังไงกับ ข้าวผัดในแบบ แฉะๆกับร่วนซุยครับผม อ๋อถ้าเป็นข้าวผัด ร่วนซุยจะ เหมาะสมกว่า คือน่ากินกว่า แล้ว อ่า มันเหมาะไหมครับที่จะทานข้าวผัดกับ พริกน้ำปลาครับอาจารย์นัท อ๋อต้องแล้วแต่คนชอบใช่ไหมครับบางคนชอบเค็มบางคนไม่ชอบเค็ม ครับผม อาจารย์นัทว่าไงนะครับ